ตามทีหลังนะ ดีไหมครับอย่างนี้จะไม่ต้องเขิน
อยากดึงใจเธอไว้ที่แดนอีสานเมื่อเรานัดจัดงานสาวอีสานรวมใจได้ เจอ เก็บความทรงจำภาพงามๆยามพบกับเธอตัวไกลได้แต่ละเมอคิดถึงเธอไม่มีเสื่อมคลาย อยากแหลมลอนสัญจรตามหน้าเวทีพูดจากใจ เอฟ ซี โอกาสดีๆไม่มีมากมายเมื่อบุญนำพาให้เธอมาอีสานอีกไกล เสียงเพลงหวานซึ้งถึงใจไม่อยากให้ไกลแล้วเมืองดอกคูณ แกลนแกลนแกลนถอยถอยโตดตรงเสียงแคนดังข้ามโขงเชื่อมใจโยงรักไม่เสื่อมสูญสาวลำน้ำชีผูกไมตรีคู่ลำแม่มูลน้ำใจเอื้อเฟื้อเจือจุนสาวเมืองดอกคูณรักเธอจริงใจ เมื่อเจอกันสัมพันธ์เราไม่เปลี่ยนแปลงไม่เคยหวั่น ระแวงหรือจะแกล้งไม่มีเยื่อใย พูดคุยสบตา ดีใจ ขอเพียงลูกคู่สักใบ ไว้แทนใจก่อนไกลจากกัน
เออ ธรรมดาที่ไหนล่ะ อ่า ได้หลายใบหลายใบเลย
พอแล้วนะคะไม่ซ้ำนะเหนื่อยแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับน่ารักมากเลยขอบคุณครับคุณแม่ครับตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่งกลอนเก่งเลย
แต่งเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ใช่เขาแต่งเลย ความหมายดีมาก เขาแต่งเป็นกลอนแล้วเขาก็เอาไปใส่ทำนองเพลงฝากใจไว้อีสานค่ะ
อะไรนะ โอ้โห แต่งเก่งมาก นึกว่าศิษย์ครูสลา
อุ้ย เอาละเอาละ
ฮะ
เอาละ
สลา
ทลา
อ่า
คู่ทลา
อ่าแล้วแต่จะสลาสลายกันไปแล้วแต่
เดี๋ยวแม่ถลาย
ขอบคุณครับแม่น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้น
นะ น้องต่อเลยใช่ไหมฮะแม่จะขำโชว์ไหมฮะ นี่ไง อารมณ์ดีอารมณ์ดี
แม่ กิจกรรมเราหมดแล้วนะให้น้องปล่อยเพลงยาวเลย
มา